ร่างกายของฉัน เด็กๆสังเกตค่ะ อันนี้คือภาพอะไรเอ่ย หัวหรือที่เราเรียกว่าศีรษะนั่นเองนะคะ ศีรษะ ภาษาอังกฤษศีรษะคือ head head นะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ คอ คอ ภาษาอังกฤษคำว่าคอคืออ่านว่า neck neck คอนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ ลำตัว พูดสิคะ ลำตัว ลำตัว ถ้าภาษาอังกฤษลำตัวเขาเรียกว่า body body แปลว่าลำตัวนะคะ มาดูต่อมาค่ะ แขน แขน แขนภาษาอังกฤษเรียกว่า arm พูดนะคะ arm ขา ขา ภาษาอังกฤษอ่านว่า leg leg ขานะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มีทั้งหมด 6 ส่วนนะ แยกออกเป็นส่วนเวลาเด็กๆวาดเด็กๆต้องวาดให้ครบนะคะ ไปดูค่ะ เท้า เท้า foot foot เห็นไหมคะ ร่างกายของเรามีส่วนประกอบทั้งหมด 6 ส่วนนะคะ หัว คอ ลำตัว แขน ขา เท้า เวลานักเรียนวาดภาพที่คุณนัทให้วาดรูปโครงสร้างหรือต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับร่างกายของเรา ร่างกายของเพื่อนเด็กๆต้องวาดให้ครบส่วนตามนี้นะคะ เอาล่ะ ต่อไปไปดูกัน อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ตา พูดนะคะ ตา ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร eyes จำได้ไหม ต่อมาค่ะ หู หู ภาษาอังกฤษเรียกว่า ear ear อันนี้อะไรเอ่ย หัว เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ หัว head หัวหรือศีรษะนะคะ จมูก ดูนะคะ จมูก คำนี้ว่าจมูก จมูกภาษาอังกฤษเรียกว่า nose ต่อไปค่ะ มือ มือภาษาอังกฤษคือ hand จำได้ไหม ปาก ปาก ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mouth ปากคือ mouth นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย แขน เมื่อกี้เพิ่งบอกไป แขนคือ arm arm อันนี้อะไรคะ ลำตัว จำได้ไหมคะ ลำตัว ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า body body นะคะ ต่อมาค่ะ ขา ขา ภาษาอังกฤษเรียกว่า leg ต่อมาค่ะ เท้า เท้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า foot เดี๋ยวเด็กๆฟังจาก teacher เลยาอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะให้ teacher เลยาอัดส่งคลิปไปให้เด็กๆดู การบ้านวันนี้ค่ะ มาดูกัน เขาบอกว่าร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้าง ให้ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันและเขียนพยัญชนะในช่องว่าง มือ เห็นไหมคะ มือใช้มอม้านะคะ เด็กๆเอามอม้ามาเติม นี่คุณครูเติมตัวอย่างให้แล้ว เติมเสร็จก็ลากเลย ลากมือมาหาอะไรคะ อย่างนี้นะ ใบหน้า คำว่าใบหน้าตัวอะไรหายไปคะ รู้ไหมเอ่ย ใบหน้า ใบหอนอ เห็นไหม นอหนูอยู่ไหนนะ นอหนูอยู่ไหนนะ เราจะเติมได้ยังไงคะ เราหานอหนูเจอหรือยัง เราหานอหนูเจอหรือยัง เดี๋ยวเราจะเติมใบหน้ากันนะ เอ๊ะ เราหานอหนูเจอหรือยังนะ อยู่ไหนนะนอหนู เด็กๆเจอหรือยังคะ นอหนูอยู่ไหนเอ่ย นอหนูอยู่ไหนคะ เจอไหม นอหนูอยู่ เรารู้แล้วใบหน้าคือตรงนี้เราลากมาเลย ลากเส้นใบหน้ามา แล้วเราก็เติมตัวอะไรคะ นี่นะ ตัวนี้คือนอหนู พูดด้วยค่ะ นอหนู เด็กๆก็เขียนนอหนูลงไปเลย แบบนี้นะคะ อ่านว่าใบหน้า ต่อมาค่ะ อันนี้ภาพอะไรเอ่ย ขอไข่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาขอไข่เนี่ยนะ มาเติมลงไปตรงนี้ เติมเสร็จแล้ว มันอ่านว่าอะไรคะ ขา พูดตามค่ะ ขา เราก็ลากเส้นมาเลย ขา ต่อไปค่ะ ทอทหาร เอ๊ะ ทอทหารอยู่ไหน อยู่นี่ เอาทอทหารมาเติมนะคะ เด็กๆเขียนสวยๆนะ คุณนัทจับเมาส์แล้วไม่ถนัดลูก อ้าว อันนี้พอเติมแล้วอ่านด้วย ทอเอาเทาไม่โทเท้า ทอเอาเทาไม่โทเท้า เห็นไหมคะ ตัวสุดท้ายเลยคือตัวอะไร ต่อเต่า เราเอาต่อเต่ามาเติมเลยค่ะ เขียนต่อเต่าสวยๆนะ อันนี้คือคุณนัทเขียนไม่สวยเพราะว่าคุณนัทใช้เมาส์นะคะ เด็กๆ เอาใหม่อีกทีสิ ขอลบก่อน ไม่สวยเลย ขอลบก่อนนะ แล้วก็ขอเขียนใหม่ ขอเขียนใหม่ เด็กๆค่ะ ถ้าเวลาเด็กเขียนนะคะ เด็กๆต้องม้วนหัวมันสวยๆนะ ต่อเต่าม้วนหัวเล็กๆก่อน ชึบ ช้าๆ เฉียงลงมา อย่าขึ้น ลงขึ้น อ่านเลยค่ะ ลำตัว ลำตัว ลำตัวอยู่ไหนคะ อยู่นี่ ลากมาเลย อันนี้คือโครงสร้างของร่างกาย เห็นไหมคะ ใบหน้า มือ ลำตัว ขา แขน จริงๆ มีหัว เห็นไหมคะ มีคอ มีแขน มีขา มีไหล่ อันนี้คืออวัยวะ เขาบอกว่าร่างกายเรามีอวัยวะอะไรบ้าง เมื่อเด็กตอบเสร็จนะคะ เด็กๆก็เตรียมตัวไปทำงานศิลปะกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปศิลปะนะคะ